บรรยากาศฝนตกจ้าทุกคน เราก็ไปรังสรรค์เมนูนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ อันนี้ใช้เส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ ทำเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งนะจ๊ะทุกคนนี่จ้า โอ้ปรุงรสชาติออก เปรี้ยวๆหวานๆนะคะโอ้โหฝนตกนะคะดิฉัน แต่งตัวใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วว่าจะไปซื้อของพี่น้องเอ้ยดิฉันก็เลย นี่นะจ๊ะ กินอะไรที่มีในตู้เย็นนะจ๊ะฝนตกหนักอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๊ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินอาหารจน ผักก็ไม่มีสลัดก็ไม่มีแล้วเด้อทุกคนนี่จะไร้ผักจ้ามากินด้วยกันจ้าทุกคน สวัสดีจ้าฮัลโหล my friend สวัสดีเพื่อนๆจ้า ขนมจีนนะคะทุกคนเราก็มาดัดแปลงให้เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งนะจ๊ะ ทุกคนจ้า ฝนตกนะจ๊ะ ดิฉันก็ปรุงรสชาติแบบ ออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคน น่าจ้า มาชิมด้วยกันเลยจ้ะทุกคน ดิฉันน่าจะใช้ตะเกียบอันนี้นะจ๊ะพี่น้อง อืม มามาวันฝนตกทุกคนจ๋า กินง่ายๆนะจ๊ะกินง่ายๆ โอ้ไปดูคลิปพี่ลีแล้วอยากกินยำขนมจีนมากเลยทุกคนว่าจะไปซื้อผักอะไรหน่อยโอ้โห ฝนตกหนักมากทุกคนจ๋า อืม อืม ทุกคน รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งนะจ๊ะ อืม อันนี้ลูกชิ้นปลา อืม ฝนตกนะจ๊ะทุกคน จะไปเก็บผักในสวนก็ไม่ได้นะอืม อืม มองเห็นไหมจ๊ะ อืม อืมตรงนี้เผ็ดพริกอยู่ตรงนี้ พี่น้องเผ็ด อือหือทุกคน กินเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเลยนะจ๊ะทุกคนเส้นยาวๆพี่น้องหนุน เส้นขนมจีนอบแห้งของดิฉันนะยี่ห้อว้าวนัวแซ่บนี่นะคะ ยาวไปถึง ยาวไปถึงยุโรปเลยทุกคน อืม อืม เผ็ด อืมเผ็ดแซ่บมาก คน มาจ้ากินด้วยกันนะจ้าทุกคน อืม เผ็ด พริกคั่วเองนะคะเผ็ดมาก ลูกชิ้นกลายเป็นสีนี้แล้ว อืม อืม นั่งกินสบายใจนะจ๊ะ เผ็ดทุกคนจ้ะ เผ็ดออกหูเลย อืม อืม ว้า อืมเป็นยาวมาก อืม อืม ทุกคน เผ็ด เผ็ดทั้งแซ่บนะจ๊ะ รู้สึกว่าเผ็ดนำอย่างเดียวเลยทุกคนอืม จะใส่หวานเยอะก็ไม่อยากกินน้ำตาลเยอะนะคะก็เลยแบบออกหวานหวานออกออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะ มาอีกคำหนึ่งทุกคนจ้ะ อืม อืม เผ็ด เนาะเผ็ด อืม อืม อืมเผ็ดอืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทุกคนไปก่อนจ้า ฝนเริ่มหยุดแล้วโอเคทุกคนคะขอบคุณที่มากินเป็นเพื่อนนะอืมอร่อยมากเลยขนมจีน ทำเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะไปก่อนจ้าบ๊ายบายหลับฝันดีจ้าทุกคนบ๊ายบายจ้า